สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องศึกษาสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของ วัสดุกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ ว่าความหมายของวัสดุเนี่ยเป็นยังไงนะคะ วัสดุนะคะ คือวัสดุที่นำมาทำเป็นวัตถุนะคะ มีหลายชนิด เช่น ไม้ เหล็ก กระดาษ พลาสติก ผ้า และยาง ซึ่งแต่ละชนิดนะคะจะมีสมบัติที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูวัสดุชนิดแรกกันก่อนนะคะ วัสดุชนิดแรกนะคะก็คือพลาสติกนะคะ พลาสติกนะคะเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นและคงทน เหมาะสมกับการประดิษฐ์และการใช้งานพลาสติกนะคะ พลาสติกที่ยืดหยุ่นได้นะคะ ใช้ทำของเล่นและของใช้ต่างๆ เช่น ลูกโป่ง ตุ๊กตาของเล่น ยางรัด ยางรัดของ ส่วนพลาสติกนะคะที่มีความคงทนและแข็งแรงนะคะ เราจะใช้ทำเป็นของใช้ เช่น ท่อน้ำ กระติกน้ำ เก้าอี้ โต๊ะ แก้วน้ำ จาน ชามนะคะ แล้วสมบัติของพลาสติกนะคะก็คือมีสมบัติที่ไม่ดูดซับน้ำนะคะ ถัดไป นะคะ วัสดุชนิดที่2ก็คือไม้นะคะ ไม้เป็นวัสดุที่มีความคงทน ไม่หักง่าย ใช้ทำเป็นของเล่นและของใช้ต่างๆได้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตู้นะคะ หรือว่าจะเป็นตู้ของเล่นเด็กๆก็ได้นะคะ ไม้นะคะมีสมบัติ ถัดไปนะคะ ถัดไป นะคะก็เป็น โลหะนะคะ โลหะเป็นวัสดุที่มีความคงทน แข็งแรง ผิวของโลหะนะคะ จะมีลักษณะที่มันวาว สามารถโค้งงอได้ โลหะมีหลายชนิดนะคะ อย่างเช่น เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม สแตนเลสนะคะ และสมบัติของโลหะนะคะ เป็นสมบัติที่ไม่มีการดูดซับน้ำ ถัดไปนะคะ ผ้านะคะผ้ามีทั้งที่เป็นแบบเส้นใยธรรมชาติและเป็นเส้นใยสังเคราะห์นะคะมีความอ่อนนุ่มยืดหยุ่นนะคะเรานิยมนำผ้านะคะ นำมาทำเป็น เสื้อผ้าหรือเอามาถักทอหรือตัดเป็นเสื้อผ้าก็ได้นะคะสมบัติของผ้านะคะก็คือมีสมบัติในการดูดซับน้ำนั่นเองค่ะ ถัดไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของวัตถุกันนะคะเขาบอกว่าวัตถุเนี่ย คือสิ่งของที่มีความแตกต่างกันทั้งรูปร่างขนาดน้ำหนัก สีกลิ่น ของเล่นและของใช้นะคะเช่นหนังสือจักรยานดินสอกระเป๋านักเรียนหุ่นยนต์หมอนตุ๊กตานะคะวัตถุต่าง ทำมาจาก วัสดุหลายชนิดนะคะและวัสดุบางชนิดนะคะก็ทำมาจากธรรมชาติ อย่างเช่นดินหินไม้นะคะส่วนบางชนิดนะคะก็ทำมาจากมนุษย์หรือว่ามนุษย์เป็นคนทำขึ้นมานะคะก็อย่างเช่นพลาสติก แก้วโลหะกระดาษนะคะ พลาสติกแก้วโลหะยางนะคะมีสมบัตินะคะสมบัติของเขาเนี่ยก็คือไม่มีการดูดซับน้ำนะคะไม่มีการดูดซับน้ำ ถัด ไปนะคะ มาดูนะคะสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะวัสดุแต่ละชนิดนะคะมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน วัสดุบางชนิดนะคะเช่นผ้ากระดาษชำระ สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้นะคะเราจะเรียกว่ามีสมบัติในการดูดซับน้ำ ถัดไป นะคะส่วนวัสดุบางชนิดนะคะเช่นแผ่นยางพลาสติก ไม่สามารถดูดซับน้ำ เข้าไปในเนื้อของวัสดุได้นะคะเราจะเรียกว่าไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำ วัสดุแต่ละชนิดนะคะจะมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกันนะคะจึงนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันเช่นผ้านะคะผ้าเนี่ยมีสมบัติการดูดซับน้ำได้มากนะคะเราจึงใช้ผ้าเนี่ยทำเป็นผ้าเช็ดตัว ส่วนพลาสติกนะคะไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำเราจึงนำพลาสติกนะคะไปทำเป็นร่มหรือทำเป็นเสื้อกันฝนนะคะ ถัดไปนะคะเรา มาดูใบงานของเรานะคะใบงานให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์เรื่องสมบัติการดูดซับน้ำนะคะ คำชี้แจงนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านชื่อวัสดุแล้วจำแนกสมบัติการดูดซับน้ำและดูดซับน้ำไม่ได้ของวัสดุต่อไปนี้ลงในตารางให้ถูกต้อง นักเรียนดูกบตัวแรกนะคะจะมีกบอยู่2ตัวใช่ไหมคะกบตัวแรกนะคะก็คือ สมบัติที่ดูดซับน้ำได้นะคะส่วนกบตัวที่2ก็คือ ดูดซับน้ำไม่ได้นะคะแล้วจะมีข้อความอยู่ทางซ้ายมือที่อยู่ในรูปของใบไม้นะคะอยู่ในรูปของใบไม้ มาดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะตัวอย่างแรก ยางลบนะคะยางลบนะคะทำมาจากยาง ซึ่งยางนะคะมี สมบัติของยางนะคะก็คือไม่ดูดซับน้ำนะคะหรือว่าดูดซับน้ำไม่ได้นะคะถัดไปฟองน้ำนะคะเราฟองน้ำส่วนใหญ่ก็คือทำมาจากผ้านะคะทำมาจากผ้าเพราะฉะนั้นสมบัติของฟองน้ำหรือว่าของผ้านะคะคือดูดซับน้ำได้นะคะต่อไป อันที่3นะคะก็คือหม้อนะคะทำมาจากโลหะใช่ไหมคะโลหะนะคะสมบัติของโลหะก็คือดูดซับน้ำไม่ได้ข้อที่4กระเบื้อง กระเบื้องนะคะ กระเบื้องก็คือทำมาจากปูนใช่ไหมคะทำมาจากปูน เพราะฉะนั้นกระเบื้องนะคะสมบัติของกระเบื้องก็คือดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ ถัดไปถุงเท้านะคะทำมาจากผ้าสมบัติของผ้าก็คือดูดซับน้ำได้นะคะ ถัดไปนะคะก็คือกระจกใช่ไหมคะกระจกนะคะทำมาจากแก้วใช่ไหมคะสมบัติของแก้วก็คือดูดซับน้ำไม่ได้นะคะให้นักเรียนดูในแต่ละข้อแล้วให้นำ ลงไปเติมให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ